มาดูการเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลของภาครัฐภาคเอกชนที่จังหวัดกระบี่นะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้เปิดการแข่งขันฟุตบอลรัฐเอกชน สานสัมพันธ์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจกระบี่ประจำปี 2567 ค่ะ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกระบี่ ปลาใบ ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ นายอนุวัฒน์หมวดพริ้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยนายกิติ กิติธรกุล สสเขต 1 จังหวัดกระบี่ ร่วมเป็นประธานเปิดการแข่งขันฟุตบอล รัฐเอกชน สานสัมพันธ์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจกระบี่ ประจำปี 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและภาคเอกชนเข้าร่วม ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้เป็นโครงการร่วมระหว่างภาครัฐและเอกชน มุ่งหวังจัดขึ้นให้เป็นกิจกรรมด้านกีฬาประจำปี โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อสร้างเครือข่ายสานสัมพันธ์ระหว่างรัฐเอกชน ในการร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดกระบี่ในทุกมิติ
ทางนี้เพื่อจัดหารายได้มอบให้กับกองทุนเพื่อการพัฒนาทางสังคม เช่นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และเป็นกิจกรรมส่งเสริมด้านการกีฬา ให้มีการกระตุ้นให้เยาวชนและประชาชนทุกกลุ่ม ได้หันมาออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬา พัฒนาสู่การเป็นกระบี่เมืองกีฬาในอนาคต สำหรับผลการแข่งขันทีมภาครัฐสามารถเอาชนะทีมภาคเอกชน โดยคะแนน 3-2 นะครับคว้าถ้วยรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ไปครองได้สำเร็จและได้ยอดเงินบริจาคแล้วกว่า 40,000 บาท เพื่อมอบเข้ากองทุนเพื่อการพัฒนาทางสังคมครับ